จับได้แล้วไปเลยบอลเก่งเก โดนด้วยเถิดเอาอีบ้าเฮ้ยหลบได้ ดันไป ไปเลย โดนเต็มเต็มครับ สวัสดีเราสาวกดราก้อนบอลทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาเกอร์อีกเช่นเคยครับกับเกม Dragon Ball Z Kakarot ใน part ที่ 7 แล้วนะครับผมก็อัดต่อมาจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมโอเคไป ผืนแผ่นดิน ท้องทะเล และสิ่งมีชีวิตทั้งมวลเอ๋ย
すべてのみんな、
ช่วยแบ่งพลังให้แก่ฉัน
俺にほんのちょっとずつだけ
คนละนิดด้วยเถอะ
元気分けてくれ。
โอ้โกคูใช้พลังนี้แล้วครับแต่ขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่ามันคือท่าอะไรเดี๋ยวคนดูจะไม่อินนะฮะ <laughs> โอ้เอฟเฟกต์สวยมากเลยครับทุกคน เอาเฮ้ย โอ้โห ยังไม่เป็นอะไรเลยครับลิงยักษ์เบจิต้า ฉันจะขยี้แกไปทั้งอย่างนี้เลย รางวัลเนื้อเรื่องนะฮะ ต่อมาทางฝั่งโกฮังครับ อาจจะเหนื่อยอยู่
疲れてるだろうが、
แต่ไปให้ถึงบ้านต่อทีเดียวเลยนะ
カメハウスまで一気に行くぞ。
ครับ หยุดก่อนโกฮัง อะไรอ่ะ นั่นมันอะไรนะครับ
あれ。
ไม่รู้สิแต่ว่าเป็นพลังจิตที่สุดยอดเลย ผมจะกลับไป
僕、戻ります。
หาคุณพ่อครับ
お父さんのところへ。
ผมรู้ครับ ว่าคุณพ่อตกอยู่ในอันตราย เข้าใจแล้ว ตอน
総力戦の戦士たち、
เหล่านักรบแห่งสมรภูมิ ล้มเบจิต้าที่แกร่งที่สุดให้ได้
最強ベジータを倒せ。
โอเค ตอนนี้คุณเรียนรู้กงจักรพลังแล้ว เอาละทุกคนขออนุญาตไปฉี่แป๊บหนึ่งฮะปวดฉี่แล้วโอเคแป๊บหนึ่งนะฮะเอาละฉี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ไปลุยกันต่อเลยลูกบอลแสงแปลกประหลาดนั่น
あの妙な光の玉は
มันคืออะไรกันนะ
一体何だ？
ผมยังไม่บอกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปนะครับทุกคนโอ้ยมอน อะไรนะ พลังเพิ่มขึ้นสุดๆเลย
ものすげえ気が上がってる。
ไม่ใช่ว่า
お父さんの気が
พลังของคุณพ่อเพิ่มขึ้นอีกแล้วสินะครับ
また上がったんじゃないですね。
ความรู้สึกไม่ดีนี่
嫌な感じは
คือพลังจิตของเจ้านั่น
奴の気だ。
คุณพ่ออยู่ในอันตราย โอเครีบไปช่วยโกคูกันครับ คุณลิลินอะ นั่นมัน ลงเลยโกฮัง ลงข้างล่างแล้วรีบซ่อนตัวเลย โอเค เฮ้ย ยาจิโรเบ้ คิดว่าสัตว์ประหลาดนั้นเป็นใคร
誰だと思う。
ชาวไซย่านะชาวไซย่า
サイヤ人。
รู้อยู่แล้วนะ แค่ถ้าตัดหางมันก็จะเป็นเหมือนเดิม
元に戻る。
โกฮังกับยาจิโรเบ้ไปด้านหน้าเรียกความสนใจให้มันไว้นะ
気を引いてくれ。
ฉันจะหาจังหวะตัดหางมันจากด้านหลัง
尻尾を切ってやる。
ครับ เนี่ยอย่าล้อเล่นนะจะให้เรียกความสนใจมันงั้นเหรอ ถึงเจ้านั่นจะกลับร่างเดิม
元に戻ったって
มันก็แกร่งจนเหลือจะเชื่อเลยนะ
なんだぎゃ。
โอ้ยเจ็บคอชิบเป่งเลย <laughs> อีกคนนึงก็พากเหมือนเสียงนัดจูนอีกคนนึงก็เสียงแหบแหบ มีใครอยู่นะ อยู่ที่ไหน ทางนี้ ปล่อยคุณพ่อนะ น่าตกใจ ลูกชายคาคารอตไม่ใช่หรือไง เอาละ กงจักรพลัง เย้ โอ้โหหลบได้ครับ ไม่จริงนะ <laughs> ดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องหางดีนี่แต่เสียใจด้วยนะ ว้า อ้าวยาจิโรเบ้ตัดหางให้แล้ว thank you มากโอ้โห อ้าววิ่งหนีไปแล้ว หน่อย ยังมีอีกตัวงั้นเหรอ หางของฉัน กลับเป็นคนปกติแล้วครับ พวกแก จะฆ่าให้เละเลยเจ้าพวกขยะ ก็มาเลยครับเบจิต้าคนแรกคือแก มาดิครับ เฮ้ยปืนใหญ่กาลิกโอ้โห แสดงพลังที่แท้จริงให้หน่อยสิ ผมขอเรียกว่าปืนใหญ่กาลิกแล้วกันนะครับผมกาลิกกันนะฮะกันแปลว่าปืนไงอีกอย่างอาไกวันภาคก็พูดว่าปืนใหญ่กาลิกเหมือนกันนะฮะโอ้ยโอ้ยยังไงลูกของเสสวักก็ยังเป็นเสสวักงั้นเหรออย่ามาดูถูกท่านเบจิต้าผู้ดีนะ โกหังเจ็บหนักเลยฮะตอนนี้เฮ้ยหลบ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 มันยิงกระสุนพลังมาอีกแล้วหลบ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 แบบร่างน้ำใจกายน้ำจิตไงเฮ้ยหลบก่อน ยิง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 โอเคโดนครับโดนโดน พุ่งเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอเคไม่โดนครับเอาละจังหวะนี้แหละมาสันโคเรียบร้อยครับ เลือดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าน่าจะเจ็บหนักมากเลยฮะเอาละ level up แล้วก็ได้ rank A ครับตะกี้นี้ไป เจ้าเปียกจอมดื้อนะ ตายไปสักทีเถอะหน้า ผมจะ จัดการนายเอง โกคูนอนอยู่ตรงนี้ครับ คุณลิลินฝากด้วย มา นี่หน่อยสิ โกคู เป็นอะไรหรือเปล่า ให้ คุณลิลิน ตอนนี้ เลย
クリリンに渡す。
บอลเกงกิที่ฉันรวบรวม จากทั่วโลก
元気玉を。
อะไรนะ จะ จับมือฉันสิ
握ってくれ。
อย่างนี้เหรอ ท่านี้คือท่าบอลเกงกินั่นเองนะครับพลังของทุกคนสรรพสิ่งทั้งหลายจากทั่วโลกเอา นั่นไว้บน ฝ่ามือ รวบรวมเอาไว้จะเป็นลูกบอล
玉ができる。
ออกมาแล้ว นี่คือ บอลเกงกิ สำเร็จแล้ว คุณลิน ปานั่น ใส่เจ้านั่นเลยนะ เข้าใจแล้วจะลองดูวางใจได้เลย นะ หน่อย เล่นขยับตัวสักขนาดนี้ฝีมืออย่างฉันก็ปาไม่โดนนะสิ บอลเก่งกีไม่ได้ใช้สายตาเล็งหาเป้า สัมผัสถึงพลังอันชั่วร้ายแล้วปาออกไป ใครนะ ข้าคือผู้ถ่ายทอดบอลเกงกีให้แก่ซุนโกคู จงรู้เอาไว้ว่าบอลเกงกีนั่นเป็นบอลที่รวบรวมความปรารถนาจากทั่วโลก สัมผัส ถึงพลังอันชั่วร้ายแล้วปล่อยออกไปจงสัมผัส ถึงพลังอันชั่วร้ายของเจ้านั่น ครับซีนครับ จับได้แล้วไปเลยบอลเก่งเกโอ้โหยัดเคเอฟเฟกต์โคตรสวย เงอะโดนด้วยทัดเอาอีบ้าเฮ้ยหลบได้ฮะ ดันกลับไปสิโกฮัง เขาเป็นคนที่ไม่มีจิตใจชั่วร้ายสามารถดันกลับไปได้ ดันไป ไปเลย เงอะโดนเต็มเต็มครับเยอะ โอ้โห สุดยอด สำเร็จแล้ว ชัยโย <laughs> สำเร็จแล้ว ฮะ อ้าวเบจิต้าล่วงลงมาครับ โอ้โหสะบักสะบอมเลย ตะกี้นี้เล่นเอาสนักเลยนะ อย่า เมื่อกี้ฉันเองก็นึกว่าจะต้องตายด้วยเหมือนกัน เลิกเล่น แล้วตายไปซะเถอะ เอาเฮ้ยโกหังห่างงอกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาอาการแบบนี้ ฮะ อ้าวเห็นแล้ว เยอะแย่แล้วสิ แปลงร่างเป็นลิงยักษ์ครับ อะไรกัน โกหังเห็นพระจันทร์เทียมที่เบจิต้าสร้างขึ้นนะฮะ ก็เลยแปลงร่างเป็นลิงยักษ์เลย อะฮะ เอ๊ลิงยักษ์โกหังกลับมาอีกแล้ว เย้ เจ้าบ้าเอ้ย ร่างกาย ขยับไม่ได้ เอื้อโดนทับเลยถึงแม้จะตัดหางไปแต่ร่างลิงยักษ์ยังไม่หายนะ โดนทับไปเต็มๆ สาเหตุที่กางเกงของโกฮังไม่ขาดนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการเซ็นเซอร์นะครับแต่ถ้าเป็นในอนิเมะเนี่ยขาดทั้งชุดเลยฮะแต่นี่เกมนะก็ต้องมีการเซ็นเซอร์กันหน่อยโอเคจบ mission นะครับแต่มันยังมีต่อครับขออนุญาตไปกันต่อเลยนะครับผม ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันคนนี้จะต้องถอย แอคแท็กบอลมานะครับชื่อของยานที่ชาวไซย่าใช้กันนะครับ อ้าวดาบของยาจิโรเบ้นี่นา ใครจะปล่อยให้หนีกันเล่า เตรียมใจได้เลย รอก่อน โกคู
悟空、
ขอโทษนะ ปล่อยเจ้านั่นปล่อยเถอะ
そいつを生かしてやってくれ。
มีสติอยู่หรือเปล่าโกคู
正気かよ、悟空。
ถ้าปล่อยไปตอนนี้
今見逃したりしたら
เดี๋ยวพลังกายก็จะฟื้นขึ้นมา
体力を回復させて必ずまたやってくるぞ。
มันจะต้องกลับมาอีกแน่ๆรู้อยู่เหรอ เจ้านี่
こいつは俺たちの仲間を殺し、
มันฆ่าพวกพ้องของพวกเราแล้วก็ตั้งใจจะฆ่าทุกคนในโลกด้วยนะ
世界中のみんなを殺そうとしたやつだぜ。ピッコロみたいに
ถ้าคิดว่าจะกลับใจเหมือนกับพิกโกโลแล้วก็คิดผิดมหันต์เลยล่ะ
心を入れ替えるかもしれないなんて考えてるなら大間違いだぞ。
รู้อยู่นะว่าผิดแต่ว่า
わかるか。
ขอร้องแล้วนะ ขอฉัน
オラもたった一度だけのわがままだ。
เอาแต่ใจ สักครั้งหนึ่งเถอะนะ ขอให้โอกาสให้ฉันได้สู้กับมันอีกครั้งเถอะ
奴と戦うチャンスをくれ。
เข้าใจแล้ว
わかったよ。
นายมีคุณสมบัติพอที่เอาแต่ใจตัวเอง
お前にはわがままを言う資格があるさ。
ที่โลกยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะโกคู
今の地球があるのも悟空のおかげだ。
แต่ว่าฟังนะโกคู
だけどいいな、悟空。
ขาหน้าต้องจัดการมาให้ได้ด้วยพลังเหนือชั้นนะ
今度だけはぶっちぎりのパワーでやっつけちまえよ。
อ่ะ จะจำเอาไว้ให้ดีเถอะเจ้าพวกขยะ
よく覚えておけよ、ゴミども。
ข่าวหน้าจะไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับพวกแกแล้ว
今度は貴様らに奇跡はないぞ。
<laughs> ได้สนุกกัน
せいぜい楽しんで
อีกแน่
おくんだな。
ไปแล้ว โอ้ย เอ๊ะ อ๋อ เป็นไรไหมสุนคุง คุณโบมา
ブルマさん、ヤムチャさんも、
นอกจาก พวกเราแล้วทั้งคุณหยำฉาแล้วทุกๆคนโดนเล่นงาน
俺たち以外はみんなやられて。
พิกโกโลตายไปแล้ว
ピッコロも死んじまった。
เพราะ
だから神様も
ฉะนั้นพระเจ้าก็ดราก้อนบอลก็
ドラゴンボールはも
ไม่มีอีกแล้ว
うなくなっちまったんだ。
ถ้างั้นหยำฉา จะไม่ได้เจออีกแล้วเหรอ
ブルマさん、
คุณบูมา อย่าร้องไห้เลย
泣かないで。もしかすると、サイヤ人に殺された
ไม่แน่ อาจจะชุบชีวิตทุกคน ที่ถูก
みんなを生き返らせることができるかもしれない。
ชาวไซย่าฆ่าตายได้แน่ เอ๊ะ พวกชาวไซย่ามองหน้าพิกโกโล
サイヤ人たちはピッコロの顔を見て
แล้วพูดว่าชาวนาเมกน่ะ
ナメック星人だって言ったんだ。
ถ้าไปที่ดาวนาเมกบ้านเกิดของชาวนาเมกนั่น
そのナメック星人の故郷ナメック星に行けば
จะต้องมีดราก้อนบอลที่ทรงพลังอยู่แน่ๆ
もっと強力なドラゴンボールがあるはずだって。
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
だからもしもその
ไปที่ดาวนาเมกนั่นได้
ナメック星ってとこに行くことができたら、
อาจได้ดราก้อนบอลมาก็ได้
ドラゴンボールが手に入るかもしれない。
นี่แหละครับคือแผนของคุณลินนั่นเองเราต้องไปดาวนาเมกเพื่อไปใช้ดราก้อนบอลที่นู่นนะเพราะที่นั่นเป็นผู้ให้กำเนิดดราก้อนบอลเลยครับ ในตอนหน้าของดราก้อนบอล Z Kakarot โอ๊ตฉันโกคูนะ
オラ悟空。
ในการต่อสู้กับเบจิต้า
ベジータとの戦いで
พิกโกโลได้ตายไปซะแล้ว
確か死んじまった。
ดราก้อนบอลได้หายไป
消えちまって
ไม่สามารถช่วยชีวิตใครได้อีกแล้ว
誰も助けれねえ。
ได้ยินมาว่ามีดราก้อนบอลที่อยู่ดาวนาเมกบ้านเกิดของพระเจ้าด้วย
神様の故郷ナメック星にもドラゴンボールがあるって話だが、
แต่จะไปที่นั่นยังไงกันนะ
どうやって行きゃいいんだ。
ตอนต่อไปของดราก้อนบอล Z
ドラゴンボールZ、
จักรพรรดิแห่งความชั่วร้ายฟรีเซอร์จงตื่นขึ้นมาซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน
悪の帝王フリーザ、目覚めろ伝説のスーパーサイヤ人。絶対遊んでくれよな。
ต้องเล่นด้วยกันให้ได้นะแม่คิดถึงตอนเด็กเลยทีเดียวครับทุกคน เมื่อเรากลับไปดูหน้าจอทีวีตอนเด็กๆเลยครับขึ้น achievement ด้วยนะครับ นักรบที่เต็มไปด้วยบาดแผล โอเค loading รอสักครู่นะครับ ด้วยเหตุนี้ผู้โกคูได้เสียสละครั้งยิ่งใหญ่และขับไล่ชาวไซย่าไปได้สำเร็จโกคูซึ่งบาดเจ็บสาหัสพักรักษาตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งส่วนโกฮังฟื้นตัวได้ไม่กี่วันก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผม โกฮังร่างกายที่แข็งแรงมาจากของกินดีๆละวันนี้ทำอาหารคอร์สพิเศษให้นะ อ๋อเหรอครับคุณแม่ เอ๊ะจริงเหรอครับ รอก่อนนะเดี๋ยวจะเตรียมให้ละ
うん？
เอ๊ะแปลกจังเลยก็จะวางสูตรอาหารที่เขาสอนมาไว้แถวนี้นี่นะ แย่ละสิ
参っただな。
อุตส่าห์ตั้งใจจะทำอาหารสุดพิเศษให้โกฮังกินซะหน่อยเอาสูตรอาหารหายครับ <laughs> ใครสอนให้เหรอครับเดี๋ยวผมจะไปถามให้อีกครั้งก็ได้ จริงเหรอ
うん。
แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็อยากกินนะ งั้นเหรอเข้าใจแล้วคนที่สอนสูตรอาหารนั่นให้ก็คือ
わかっただ。
คนที่รู้ข้อมูลสูตรอาหารอยู่ที่หมู่บ้านเคริน
それじゃあ行こうかな。
งั้นไปแล้วนะครับ งั้นระวังตัวด้วยนะ
頑張るだぞ。
โอเค เกี่ยวกับอาหารคอร์สสิ่งที่ทำให้ได้รับผลจากอาหารมากที่สุดคืออาหารคอร์สวัตถุดิบในการทำอาหารคอร์สคือใช้สูตรอาหารและอาหารหลายอย่างอาจจะยุ่งยากกว่าอาหารปกติแต่ก็มีผลดีที่คุ้มค่าที่จะทำช่วยเพิ่มสถานะได้อย่างมากและยังได้รับผลจากอาหารอีกด้วยและอาหารคอร์สมีเพียงจีจี้เท่านั้นที่ทำได้อาหารคอร์สจะเป็นมากเพราะความแกร่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณที่กินพยายามกินคอร์สให้มากที่สุดโอเคเกี่ยวกับช่วงคั่นเวลาช่วงคั่นเวลาเป็นช่วงเวลาอิสระระหว่างบทใช้เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป เช่นสะสมไอเทมฝึกวิชารวมถึงใช้ค้นหาหรือสนุกกับเนื้อเรื่องเสริม โอเค อันนี้ก็เป็นช่วงคั่นเวลาเนาะรวบรวมความรู้เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มนอกรอบก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วค่อยมาต่อกันใน part หน้านะครับขอให้ฝึกเทคนิคการเล่นก่อนนะครับผมเอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักรบ Z ทั้งหลายขอไปดูเทคนิคการเล่นเพิ่มเติมนะครับบอกเลยว่า part หน้าเก่งแน่นอนเอาละบ๊ายบายครับ